ยายคำมูลอุ่นไอรักดวงใจ พักผ่อน ยายมาลีมีสุขคุกย่างตอนจร ยายควรเกื้อคุณ ไม่ทุกข์ร้อนอารมณ์ ยายคำแพงแข็งแรงนอนเล่นกลางดอน โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไม้สบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้ดุจดาวพรายช้างพังสี่ยายยิ้มแย้มพรายสุขไม่นาย ลงเล่นน้ำใส เย็นใจกายสำราญ ลิ้มรสอาหารพืชพันธุ์หวานชื่นบาน ฟังเสียงนกขาย ขับกล่อมก้องกังวาน คือสุขประการในบ้านในสา
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชม วันนี้พามารับยายที่เดินนอนเข้าสู่บ้านป่า ยายมาถึงบ้านป่าเรียบร้อยแล้วครับ ยายกำลัง เดินหาอะไรกินอยู่ในบ้านป่า ทุกยายครับเมื่อมาถึงบ้านป่ายายจะ ยังไม่เดินทีเดียว จะยืนในจุดที่ตัวเองอยากยืนนะครับ ที่เห็นตอนนี้คือยาย คำมูลกับยายมาลี ยายคำมูลครับ ด้านซ้ายมือ กำลังเกี่ยวยอดของ ใบข่อยกิน ส่วนยาย มาลีครับ กำลังเดินดมกลิ่นอยู่ น่าจะได้กลิ่นผมอะ <laughs> ยายคุ้นเคยกันครับ เดี๋ยวยายคงจะเก็บหญ้าบาน่าหญ้าเนเปียแถวนี้ครับ ขึ้นเยอะเลยกินกับ ส่วนขวามือด้านนี้ครับยายคูณ กำลังเก็บหญ้าบาน่ากินเลย ยายเข้ามาอยู่ในบ้านป่าแล้วก็จะแยกกันอยู่ในจุดของยายที่ ยายคุ้นเคยแล้วก็ชอบที่จะอยู่ตรงนั้นครับ ไม่มีใครมารบกวน ยายก็จะใช้เวลาอยู่กับพื้นที่เดินเที่ยว เล่นดินเล่นฝุ่นขัดตัวตามต้นไม้ แล้วก็เก็บยอด หญ้ายอด ผักต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านป่านี่แหละครับ กินเป็นอาหาร เดี๋ยวไปดูยายๆกันครับ
โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไม้สบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้ดุจดาวพราย ช้างพังสี่ยายยิ้มแย้มพรายสุขไม่นาย จากวันเหนื่อยหนักได้มาพักอย่างราชา เมตตาธรรมนำพา สุขทั่วภาคตรา คือสวรรค์บนดิน ทวินหาทุกเวลา สี่พังชราเวงรา สุขใจ โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไม้สบายกายพื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบรรปลายสดใสใช้ดุจดาวพรายช้างพังสี่ยายยิ้มแย้มพรายสุขไม่นาย สี่พังเพื่อนรักสุขนักในบ้านนี้ ขอพระเทวีคุ้มครองยายทั้งสี่ ชั่วกาลนานปีสุขสีสวัสดี ลมโชยแผ่วแดดรมพรมพนา เสียงใบไม้พลิ้วมาเหมือนเสียงเพลงกล่อมใจเสียยายเดินทอดน้องท่ามกลางหมู่ไม้ใหญ่ความสุขเรียบง่ายได้อยู่กับป่า ไม่ไปไหน บางคราเห็นยายคุยกันเสียงหัวเราะดังแผ่วเบา บางทีก็งีบหลับพิงกันยามลมหนาวความผูกพันลึกซึ้ง ไม่ต้องพูดอะไร แค่เห็นกันอยู่ใกล้ใจใจก็สุข เหลือหลายโอ้ช้างพังสียายรักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกัน และกัน มีคนดูแลไม่นายสี่ยายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป มองน้ำใสไหลลินสียายลงแกวกวายเย็นกายสบายใจความเหนื่อยล้าพลันจางหาย ผลไม้หวานช่ำส่งตรงจากมือผู้ให้ อิ่มน้ำสำราญใจสี่ยายไม่เคยห่างกาย บางคราเห็นยายคุยกันเสียงหัวเราะดั งแผ่วเบา บางทีก็งีบหลับพิงกันยามลมหนาวความผูกพันลึกซึ้ง ไม่ต้องพูดอะไร แค่เห็นกันอยู่ใกล้ๆใจก็สุข เหลือหลายโอ้ช้างพังสี่ยายรักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกัน และกัน มีคนดูแลไม่นานสี่ยายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป โลกภายนอกหมุนไปเปลี่ยนพันตามเวลาแต่สี่ยายยังคงสุขล้นค่าแห่งรักนั้นอยู่ตราตรึง ความเมตตา ความเข้าใจ คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ โอ้ช้างพังสี่ยายรักจริงไม่เคยเปลี่ยนพื้นป่าคือเรือนใจ คืนวันหมุนเวียนมีกัน แม่กัน มีคนดูแลไม่นายสี่ยายของเรานี่นะ สุขสันต์ตลอดไป ช้างพังสี่ยายรักป่าไม่เคยเปลี่ยนความสุขของเธอ อยู่ในใจเราตลอดกาล เคยเดินตามทางเปลี่ยวอ้างว้างในพงไพร ช้างพังเสีย ฝ่าฟันมาเนิ่นนาน แรงกายเคยใช้ลากสูงจนอ่อนล้า น้ำตาเคยรินไหล ผ่านคืนวันอันเลวร้าย ตะวันสาดแสงดวงใจยังไม่ท้อ สิชีวิตก้าวต่อ ไม่เคยหยุดพัก หวังเพียงมีที่พักพิงหวังเพียงมีรักช้างพังเสีย สะสมความดีงาม วันวานั้นหนักหน่วงวันนี้ได้พ้นผ่านเรื่องราวที่แสนทรมา นจางหายไป โอ้ช้างพังเสียเส้นทางแห่งใจ บทชีวิตยิ่งใหญ่ ที่ใครไม่อาจเข้าใจ วันนี้อยู่สุขสบาย ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ภัย คือตำนานแห่งภัย ช้างพังเสีย ตลอดกาล บอกลาโซตรวน บอกลาความอ่อนล้า ช้างพังเสีย ได้พ้นจากภาระ ป่านี้คือบ้านพักสุดท้าย ที่โชคชะตาพา ความทรงจำจากวันเก่าๆ ค่อยๆเลือนหายไป มีคนดูแล เอาใจไม่เคยห่าง ทุกเช้าทุกเย็นมีทาง นำพาอาหารมาให้ ได้กินได้เล่นได้พักผ่อนกายใจ ช้างพังเสีย หลับตาลงอย่างสบาย บอกลาความเหนื่อยล้า บอกลาความเดียวดายชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ ผ่อนคลายใจ โอ้ช้างพังเสียเส้นทางแห่งใจ บทชีวิตยิ่งใหญ่ ที่ใครไม่อาจเข้าใจ วันนี้อยู่สุขสบาย ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ภัย คือตำนานแห่งภัย ช้างพังเสีย ตลอดกาล
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับช้างพังสี่ยายด้วยดีเสมอมา ผมเจริญเชิญชมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ยายคำแพง อยู่อีกด้านหนึ่งครับ ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู ส่วนสามยายที่อยู่ด้านนี้ครับ ยายคูณ ยายคำมูล ยายมาลี ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ช้างพังสี่ยาย สวัสดีครับ
ทางแห่งใจ บทชีวิตยิ่งใหญ่ ที่ใครไม่อาจเข้าใจ วันนี้อยู่สุขสบาย ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ภัย คือตำนานแห่งภัย ช้างพังเสีย ตลอดกาลช้างพังเสีย ผู้สง่างาม ช้างพังเสีย ผู้สุขสบาย